สวัสดีครับอยู่กันในเกม teamfight Tactics นะฮะ แล้วก็สนามที่เราเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นของ Void นะ อันนี้ Void มันจะเป็นสุ่มสนามที่ไม่ได้โผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็สุ่มออกมาเป็นตัว creep เนี่ยให้ของรางวัลเพิ่มเติมนะ วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ไอเทมเยอะเงินเยอะนะครับ ส่วน Legend หรือพลังตำนานที่หยิบมานะฮะในวันนี้เราหยิบเป็นบาทนะครับ บาทนี้จะเป็นการที่ลงเลเวลแล้วได้พวกไอเทมอะไรอย่างนี้นะมาช่วยเสริมซึ่งวันนี้ผมมีเยอะละจากสนามนะครับ เพราะงั้นเราจะเอาอะไรที่มันเสริมในเรื่องของการหาตัวหรือลงเลเวลดีกว่า ซึ่งก็จะออกมาเป็น Medium End Shopping อันนี้ฮะ ก็คือ 3 ช่องแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ rate ตัวแพงนะครับ เฉพาะ 3 ช่องแรกนะฮะ ก็โอเคเลย อย่างตอนนี้เราเลเวล4นะ3ช่องแรกมันอาจจะเป็น rate ของเลเวล5ประมาณนี้ เมื่อเกมออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็น่าจะต้องไปเล่นตัวแพงกัน เพราะว่ามันได้ทั้งเงินเยอะได้ไอเทมเยอะนะครับ ไปเล่นท้ายเกมน่าจะคุ้มกว่า และ augment ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นสายสุ่มด้วยนะฮะ เป็นสายหาตัวแพง ก็ลงเวลยาวๆไป โซน่ามาครับ อันนี้ผมเคลียร์ตัวแล้วฮะ เพื่อที่จะเก็บดอกเบี้ย ยืนพื้นที่ไอโอเนียก่อนแล้วกันนะครับ ไหนๆก็จะมีเป็นไอเรีย2ดาวแล้วครับ ก็เปิด Challenger ขั้น1นะฮะ โซน่ามาครับ แต่ยังไม่มีตัวเชื่อมอะไรเท่าไหร่เก็บไว้ก่อน ดอกเบี้ยเราก็เก็บได้1บาทนะครับ เก็บเงินครบ10แล้วอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับพิสโอเวอร์ฮะ มีคาริซ่าครับด้านหลัง ไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะอาริเลียของเรา2ดาวแล้วนะครับ ถ้าไม่ถูกคาริซ่าฆ่าก็ยาวไปฮะ ตัว3บาทมาอีกแล้วนะครับอักชานครับ อันนี้ช่องที่4ก็ได้ตัว3บาทนะฮะก็15เปอร์ จะไม่หยิบก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนฮะ เล่นไม่เล่นไม่รู้ แต่ดอกเบี้ยเราก็คือจาก2ฮะที่น่าจะได้ก็กลายเป็น1ตอนแรกอาจจะเก็บได้20แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บแค่10ก็ได้ อย่างน้อยได้ตัวถ้าได้2ดาวก็คือได้ยิงยาวหน่อย ไอเทมครับ มองไว้ก็คือจะไปทางยาโซเลย ตอนนี้มีไททันละ ก็จะขาดในเรื่องของดูดเลือดฮะ แล้วก็ตีครินะครับ เดี๋ยวไปหยิบเป็นดาบนะดาบและกันนะครับ ธนูมีแล้วนะฮะ แล้วก็โอ้ไม่น่าจะได้ใช้ โอ้โห รอบนี้3ช่องแรกนี่1บาทล้วนเลยนะฮะ อ่ะเล็กไซไปก่อนนะครับ แต่บรูเซอร์ก็ไม่ได้เล่นนะบรูเซอร์ในไอโอเนียก็เหมือนจะไม่มีนะฮะ ผมเปลี่ยนเป็นเซตแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะไอโอเนีย6ยืนพื้นไป โอ้โห อันที่2ดาว2ตัวแล้วนะฮะ แล้วก็เป็น Shadow Isle มอไคครับ มีเคลเป็น Slayer นะฮะ ก็ไปคู่กันนู่นเลยฮะ เกวนสะสมตัวยาวๆฮะ รอบนี้เหมือนจะสู้ไม่ไหวครับ damage เราแบบยังไม่ได้ใส่ไอเทมอะไรเลย แต่ฝั่งเขาก็ไม่มี damage นะฮะ เคลไม่เก่งเลย <laughs> ผมพยายามทำ3ดาวแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เคยถึงไปถึง9อ่ะ เพราะว่าต้นเกมเราสุ่มเยอะ ท้ายเกมเงินมันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็แตกก่อนทุกที ได้เซตครับได้โซน่ามาอีกตัวฮะต้องเลือกแล้วแหละอันนี้คือดองไว้หลายทางมากเลยได้คาริซ่ามาฮะเป็น Challenger เล็กไซน่าจะไม่ได้เล่นนะครับขายทิ้งไปเอาเซตมาฮะเซตยังไม่2แล้วก็โซน่าฮะเผื่อจะได้2รอบนี้ครับเจอกับ Invoker ฮะเปิดมาขั้น1นะครับมีเฟลยอด augment ก็จะเป็นในเรื่องของค่าประสบการณ์นะครับตรงนี้เนี่ยไอเทมหลายๆคนน่าจะเยอะละเงินน่าจะเยอะแล้วก็จะไปทางสายซะมากกว่านะครับไปเวล10ได้ด้วยฮะ augment นี้ โอเคฮะมีเซตมาอีกตัวนึงครับแต่คนละเซตนะไม่2ดาวแล้วการเลนฮะการเลนเล็กไซคงจะข้ามไปนะครับการเลนมาคู่กับโซน่าได้ฮะเดมาเซีย ไอเทมครับผมยังไม่ได้เก็บนะเมื่อกี้ช่องมันเต็มมากเลยอ่ะเซตครับขึ้น2ดาวเลยครับอันนี้เซต Rogue Slayer นะฮะแล้วก็การเลนลงไปทำเป็น Juggernaut ได้ คาริซ่าลงไปก็จะเป็น Challenger ฮะอันนี้ก็อย่างละขั้นแล้วนะครับอ่ะถ้าเคลียร์ก็เดี๋ยวเคลียร์ซาบิล่าทิ้งไปก่อนนะครับไม่สองสักทีค่อยหาใหม่ฮะอ่ะกาลิโอมานะครับคาริยามาแล้วก็ผ้าคลุม1อันที่เหลือเดี๋ยวค่อยเก็บกันฮะรอบนี้ฮะก็ไอโอเนียเหมือนกัน augment ก็จะมาเสริมในเรื่องของความเก่งความแรงของ skill นะฮะแล้วก็เหมือนว่าถ้าฆ่าได้จะได้ AP ด้วยซึ่งในทีมก็ยังเป็น1ดาวล้วนๆอยู่นะฮะไม่ต่างจากเราเท่าไหร่ฮะเรามีเซต2ดาวแล้วก็ไอเรีย2ดาวซึ่งก็ไม่ได้พลิกเกมอะไรเท่าไหร่นะฮะอ่ะตัวห่างกัน1ตัวนะครับคาริสตาเราก็เหมือนว่าจะตีช้าไม่น่าจะรอดแล้วดูสภาพกว่าจะเก็บ stack กว่าจะฆ่าได้ครับคือมันใช้เวลาฮะปาหอกไปดอกละ20กว่าฮะต้องรอดูนะ stack ทำงานครับถึงจะมี damage ฮะ Augment ที่2ครับของยังไม่เก็บเลยนะ <laughs> อ่ะผมมีช่องให้2ช่องนะครับค่อยว่ากันก็จะมี recomp นะฮะ recomp ก็คือเอาตัวทั้งหมดครับขึ้นเป็นตัว4บาทก็ได้นะตัว3บาททั้งหมดเนี่ยแต่ มันจะ1ดาวนะครับแล้วก็ไม่รู้จะออกมาตัวอะไรด้วยอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะฮะเพราะเหมือนรื้อทีมทั้งหมดแล้วไม่มี2ดาวเลยครับถ้า3บาท2ดาวก็ยังพอว่าไปอย่างอ่ะลองสุ่มหาทั้งหมดแล้วฮะดูดีสุดสงสัยน่าจะเป็นจีเวลโลตัสนะฮะแต่ขั้นที่1ขั้นที่1จะได้ตัวเดียวนะฮะแต่จะได้เยอะกว่าขั้นที่2นะขั้นที่2มันได้ทั้งทีมนะครับแต่10เปอร์ขั้นที่1ได้50เปอร์แต่ตัวเดียวก็โอเคครับพอใช้ได้พอใช้ได้อ่ะกลับมาเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ว่าจะเอา recomp แต่ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มต้องมาเคลียร์ตัวใหม่ทั้งหมดอ่ะลองดูไอเทมฮะได้ดุกใหญ่มาได้คาถาได้ดาบที่ขาดตอนนี้ก็น่าจะเป็นถุงมือนะฮะถ้าไอเทมโอตอนนี้ก็มีดูดเลือดแล้วมีไททันและขาดถุงมือทำ cri สักนิดหนึ่งแต่อาจจะไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่า augment เราเนี่ยทำให้ skill cri อยู่ละรวมทั้งกายภาพด้วยนะครับก็ได้ทั้งกายภาพทั้งเวทแหละไปทำเป็นใจแอนอาจจะดีกว่านะครับถ้าไม่สน cri อ่ะรอบนี้เจอกับ It's Over นะครับคาริซ่าเหมือนกันฮะไอเทมมาแล้วครับเจส2ดาวโอเลียนา2ดาวไม่ไหวฮะ ไม่มีตัวอะไรเลยฮะรอบนี้แห้งครับไปเวล6เลยดีกว่าจะได้อยู่ใน rate เวล7นะครับแล้วก็เอาโซน่าลงไปนะฮะเผื่อได้ความเร็ววันนิดนึง เปลี่ยนใจฮะไม่เอาโซน่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาร์คชานะครับได้ damage มาหน่อยรอลุ้นคาริซ่าอย่างเดียวไม่ไหวฮะไอเทมยังไม่ได้ใส่ด้วยเก็บไว้ให้โอมันก็คนละเซตกันเลยนะครับรอบนี้ฮะเจอกับเฟลยอร์ดฮะโดนเจาะกรอไปแนวหน้าไม่ไหวแล้วฮะคาริซ่าก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ โอเคผมมียาโซฮะแต่เป็นคาถาครับนั่นก็จะเป็นเฮกเทคกันเบดละ <laughs> ไม่เป็นไรฮะหยิบมาก่อนครับตอนนี้ต้องการตัวมากเลยผมจะได้ใส่ไอเทมสักทีครับไอเทมรอมานานแล้วฮะอ่ะไปเอาโอครับไม่มีคนเอา และอาร์คชาน2ดาว <laughs> ซึ่งมาพร้อมกับอาเฟเลยนะฮะอาเฟก็ Deadeye แล้วก็เรามีจิน Deadeye เหมือนกันนะครับนาซัตก็มาฮะนาซัตนี่ก็คือจะไปทาง Juggernaut tank เลยซึ่งตอนนี้เรามี3ตัวก็พอได้ฮะ Juggernaut tank ก็จะมี Deadeye damage โซน่าช่างมันแล้วนะครับตอนนี้น้ำตาเราไม่มีให้โซน่าฮะไม่ได้มองไอเทมโซน่าไว้เลยครับกะจะให้โอแต่ Deadeye มาใช้ไปก่อนนะครับตอนนี้ใช้ไปก่อนผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนดีไหมซึ่งเปลี่ยนมันก็ได้แหละไอเทมมันก็ไปกุนซูได้ให้กับอาร์คชานหรือไม่ก็ Aphelios แต่มันก็จะได้แค่ชิ้นเดียวนะฮะเสื้อเราก็จะเป็นของแท้งไปก็จะได้เป็น Deathblade อยู่เป็น2ชิ้นอยู่แล้วก็เรามีอัคเมนที่เป็น critical เดี๋ยวตัวที่เก่งตัวที่ใส่ไอเทมเก่งๆมันก็จะได้ crit ไปเอง ซึ่งจะปั้นอาร์คชานก็ยังไงอยู่เพราะว่า3ช่องแรกเราได้ rate ที่สูงกว่าเดิมครับทำให้หาตัวแพงได้ง่ายนะอาจจะไปทางอาเฟแทนครับอาร์คชาน2ดาวก็เอามาเปิดประสานเอามาช่วย damage ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเตรียมไป Deadeye นะครับแล้วก็อาจจะมี Juggernaut เป็นตัวแทงแทนไอโอเนียอาจจะต้องรื้อทิ้งตอนนี้ใช้ไปก่อนซึ่งตอนนี้ก็มีทาริกมาด้วยฮะทาริกก็เปิดทากอนได้ฮะคู่กับ Aphelios ซึ่งจะได้ในเรื่องของโล่และก็ฮิวแรงขึ้น เดี๋ยวขอดูไอเทมอีกนิดหนึ่งนะครับยังไม่ใส่กันแล้วกันถ้ารอบนี้ถ้าเจอกับวอยแนวหน้าเรามีไอเทมแล้วนะครับนาซัตขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เปิดชูดิบ้านะและตอนนี้ผมว่า buff น่าจะอยู่ที่นาซัตนะครับทำให้ได้ critical ฮะซึ่งไม่คุ้มเลยมันต้องให้ตัว damage เซแตกไปฮะ โอเคฮะคาริสตาเปลี่ยนออกมาครับไม่เล่นละชาเลนเจอร์ทาริกครับจะเอาลงไปก็ไปไอโอเนียไปก่อนนะครับใช้ไปก่อน กอดฮะ กอด Deadeye เหมือนกันนะครับก็จะเป็น Deadeye 4ก็ได้อยู่นะครับไอเทมเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวเอาลงตัวไปก่อนฮะเอาเวอร์วิกลงไปครับเซตไข่ทิ้งนะฮะไม่เล่นละไอโอเนียไป4 Juggernaut tank นะฮะแล้วก็โอ้โหคาริซ่า2ดาวทำไมวะเนี่ยกำลังจะโละเลยฮะได้2ดาวโอ้โห ก็คือระบบให้มา3ตัวเลยบ้างงั้นนะขึ้น2ดาวได้เลยพร้อมกับอีก1ตัวที่เรามีอยู่โคตรแย่เลยกำลังจะโละเลยครับว่าจะไม่เล่นแล้วไปเอา Deadeye มาทำให้โลเลว่ะซึ่งไอเทมมันก็เซ็ตใกล้ๆเคียงเดียวกันกับอาเฟอะฮะแต่นี่กำลังจะไป Deadeye เลยอะไงดีวะเนี่ยโอ้ก็ยังมีอยู่คาริซ่า2ดาวไอเดียแท้งขาดอีกตัวหนึ่งครับเป็น2 Challenger ปวดหัวปวดหัวปวดหัวกำลังจะโยกเลยมาทำให้โลเลฮะ Augment พลังเวทไม่ใช้ดิได้คาถาด้วยไม่อยากได้ ยังไม่มีถุงมือเลยดูอันอื่นครับอันนี้ Ton of Stat นะครับดีอยู่นะฮะพอได้อยู่ได้ทั้งทีมแต่ได้5เปิดJuggernaut ดีกว่า กาเลน2ดาวนะฮะ โอเค Juggernaut หยิบมามันก็ได้ให้กับโอก็ได้แต่ผมจะไม่โลเลยผมจะไป Deadeye Deadeye เรามี4บาท2ตัวละ Juggernaut เราไปให้ไอ้เจ้า Urgot ได้ครับผมว่าน่าจะได้แล้ว Urgot เราจะได้เป็นไอ้นี่ด้วยซอนขั้น1ครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าซอนจะเป็น buff อะไรนะครับอ่ะไอเทม Urgot เป็นไททันนะฮะเรามีดูดเลือดแล้วก็เดี๋ยวใส่ Juggernaut ไปไอเทมแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วก็ทำ Deadeye ขั้น2ลงตัวอยู่เป็น Deadeye คู่กับ Juggernaut ครับแล้วก็มีซอนขั้น1ฮะ Deadeye damage นะครับ Urgot ก็จะเป็นกึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่งแท้งเราอาจจะไปลุ้นทางอัลเฟแทนรอบนี้ครับเจอกับ Challenger นะฮะแล้วก็จะมีเป็นคาริสตา2ตัว2ดาว2ตัวเลยเวโก้นี่ก็จะ3ดาวแล้วนะครับดูเหมือนจะไปเน้นทาง Shadow Isle นะฮะ ชาเลียสครับ2ตัวรอไปเปลี่ยนแทนเซตได้ครับรอ2ดาวอะลองดูฮะไปลองดูงานกัน Urgot Juggernaut จะเก่งแค่ไหนฮะแล้วก็ได้บอทของซอนมาด้วยครับซึ่งจะได้พลังโจมตีครับหาก HP มีมากกว่า 50% ฮะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือจะได้ดูดเลือดมาแทนก็เดี๋ยวเราทำ Dead Eye 4 นะฮะ Dead Eye 4 มาเพิ่มความเสียหาย ลองดูผลงานฮะผลงาน Urgot จะเป็นยังไงจริงๆเอา Juggernaut ออกได้นะครับออกสักตัวหนึ่งแต่ผมลืมไปนะครับผมลืมเอาออกไปแล้วก็ใส่เป็น Dead Eye 4 ก็ได้เพราะ Juggernaut ตอนนี้มันคือ5ตัวนะครับถ้านับรวมตัวที่มีสัญลักษณ์แล้วเนี่ยอ่ะเป็นไงฮะผลงาน Urgot ครับยิงคริยิงคริเลยนะครับอันนี้คือได้ damage จาก Augment ด้วยฮะเอาเรื่องอยู่นะครับโบะหายโบะหายโบะหายแล้วก็ถึกด้วยฮะโอ้โหไม่เร็ว งานดีอยู่นะครับไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ <laughs> อ่ะหยิบมาเป็นเอทรอกนะครับก็คือจะไป6 Juggernaut ได้เหมือนกันนะฮะถึกกว่านี้อีกแต่ไอเทมมันจะไม่ใช่ทางเอทรอกนะครับต้องหาผ้าคลุมมาทำดูดเลือดให้อ่ะ มีจิงมานะครับแต่คงจะไปแค่ซ้อนขั้นเดียวฮะขั้น2ก็คือได้ mod เพิ่มขึ้นมาแต่เราจะให้แค่Urgot ตัวเดียวนะครับอ่ะไปฮะ6 Juggernaut 3 Deadeye นะครับเวลต่อไปก็คือ4 Deadeye ก็ได้หรือว่าตอนนี้อาริมานะครับหยิบมาไว้ก่อน ไอเทมมันเข้าทางอาเฟอะแต่ผมทำ6 Juggernaut แล้วผมอยากให้เอท็อกมากเลย เพราะงั้นเดี๋ยวรอดูไอเทมรอบ creep อีกนะฮะเผื่อได้มาเป็นไททันอีกชิ้นหรือว่า Bloodthirst อีกสักอันให้เอท็อกมาช่วยแบกครับ เราจะเน้น Juggernaut เป็นหลักแล้วกัน Deadeye เป็นรองลงมานะฮะที่เหลือค่อยว่ากัน รอบนี้ฮะเจอกับฟิสโอเวอร์นะฮะอันนี้ TH ยังไม่โหดครับ Urgot เรายังมี HP เยอะอยู่อะแล้ว skill ของ Urgot มันคือสร้างโล่ด้วยอะซึ่งก็ช่วยให้ตายยากนะครับแล้วก็ใกล้ตายเนี่ยก็จะมีดูดเลือดแรงขึ้นมานะฮะพอเกิน 50 เปอร์ก็ได้ damage คือแบบโอ้โหว้าวซ่ามากฮะนี่คือ1ดาวนะ อาจจะไม่แรงมากนะเพราะว่าเราไม่มีไอเทม damage เลยเรามีไททันมาได้ความถึกได้เกราะมานะครับ Juggernaut มันได้ลด damage เฉยๆมันจะไม่ได้เกราะไททันก็จะเป็นอะไรที่สำคัญนะครับแล้วก็ดูดเลือดสำคัญอยู่แล้วนะฮะ damage ก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าไอเทมเร่ง damage ไม่มีจะมีก็ของ augment กับของ mod สอด แต่ถ้าไม่ตายก็ชนะปะ <laughs> รอบนี้เจอกับไอโอเนียนะฮะยาสูบ2ดาวเรียบร้อยลองดูครับสู้ได้ไม่ได้ฮะผมว่า Urgot นี่โคตรแข็งนะครับแข็งจริงๆแล้วคือมันให้ตัวหลังแบบช่วยกงช่วยเก็บได้ให้อาเฟเดี๋ยวช่วยตีได้ฮะก็ตัวเองก็มี damage เหมือนกันนะฮะนี่ครับ เรื่อยๆฮะ damage ไม่เยอะแต่ไม่ตายครับ ยังไงครับเนี่ยอาลี2ดาวไปดิ <laughs> อาลีเหรออาลีไม่มีน้ำตาแต่เทม damage ก็พอได้นะครับครีอาจจะไม่ต้องมีก็ได้2ดาวแล้วยังไงมันเดี๋ยวมันจะได้จาก augment อยู่ถ้าไม่โยกไปหาคนอื่นนะแต่ถ้าโยกไปหาคนอื่นก็คือเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าคลิปตรงนี้ให้อะไร นี่ครับสำหรับสนามฮะของมันเยอะอยู่แล้วนะในด่านนี้ในสนามนี้นะฮะ regen Bard ของเราก็เลยจะไม่ใช้เลยนะครับมาในเรื่องของเร่งเลเวลหาตัวแพงหรือทำให้ทีมเก่งขึ้นดีกว่านะครับ เอ้า2ดาว Urgot แต่ตอนนี้ผมว่า มันน่าจะไปอยู่ที่อาริแล้วนะฮะ Urgot เราจะเป็นตัวแท้งแล้วครับจีเวลโลตัสมันเยอะจะไปอยู่ที่อาริแล้วเพราะว่า2ดาวแล้วก็เป็นตัว5บาทด้วยแล้วก็ไอเทมเราได้น้ำตามา1อันนะครับกับตัว5บาทเพิ่มมาอีก2ตัวฮะนี่คือผลของ augment ฮะทำให้3ช่องแรกเนี่ยจะเป็นตัว rate ค่อนข้างสูงนะครับอ่ะธนู1อันครับไม่มี blue buff เหรอเอานี่ก่อนใจแอนก่อนนะฮะ ใจแอนไป แล้วก็เข็มขัดครับไม่มี blue buff จริงๆนะฮะแล้วผมก็ทำจีเวลกันเลตไปละเผลอไปนะ <laughs> ลืมช่องมันเต็มนะฮะอ่ะเป็นโชจินก็ได้ฮะอย่างน้อยได้เร่ง mana ไอเทมที่เหลือมันก็จะเป็นกุนซู ลาซิเฟอร์แล้วก็โมเดโลครับหรือว่าถ้าไม่ถูกใจเราเปลี่ยนไอเทมก็ได้ครับไปให้รีพอร์เตอร์นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะฮะอ่ะอาลี2ดาวเจอกับเวลคอร์ด3ดาวปุ้มเรียบร้อย แต่อาเฟเราไม่2เลยผมไม่ค่อยอยากให้ไอเทมอาเฟเท่าไหร่ <laughs> ในใจเนี่ยอยากให้เอท็อกมากเลยนะฮะอ่ะไอโอเนียนะครับทำได้แต่ไม่ทำนะครับมันได้แค่ mana เดี๋ยวเราเอาตัว5บาทอีกตัวไปลงก็ได้ครับอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เซนน่าก็เคซันเต้นะครับเดดไอก็จะขั้นเดียวฮะหรือถ้ามันไม่2ผมเอาเดดไอออกเลยนะยืนพื้นแค่จักรนอทับที่เหลือเลยคือลงเละเลย5บาทหรืออะไรก็ได้เลยอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราทำไอเทมแนวหน้าดีกว่าก็เป็นซีซีล็อตนะฮะผมไม่มั่นใจในตัวอาเฟคนเล่นเยอะด้วยโอกาสที่จะขึ้น2ดาวมันยากนะครับถ้าเราเจอตัว5บาทที่2ดาวตัวอื่นก็เดี๋ยวไปแทนอาเฟไปเลยเพราะว่าเราได้เปรียบในเรื่องของ3ช่องแรกเนี่ยเราจะได้ตัวแพงนะฮะอ่ะรอบนี้ครับอินวอเกอร์ฮะอันนี้ก็อาเฟนะฮะอาเฟเขา2ตัวละในบอร์ด1ตัวในบ้าน1ตัวก็ใครดวงดีกว่าก็ได้ไปนะครับอ่ะรอบนี้ไหวไม่ไหวฮะ Urgot เรายังแบบสบายอ่ะ HP ยังเยอะครับอาจจะยิงไม่ได้แรงเท่าฮะแต่อาลีตอนนี้โคตรแรงนะฮะ เอาเฟ2ดาว <laughs> ได้อยู่นะครับมีกุนซูอยู่เพียงแต่ว่าลาซิเปอร์มันหายไปผมไปทำซีซีล็อตละก็สามารถเปลี่ยนได้ฮะเอาคาถาสักอันดึงไปเปลี่ยนได้แต่อยากได้ให้เอท็อกมากเลยวะเอท็อกมันจักรนอตอ่ะมันฟูแต่ถ้าไม่มีดูดเลือดไม่มีไททันมันก็น่าจะเล่นยากฮะเอท็อก อ่ะจัดไปฮะกุนซูนะครับกุนซูไปก่อนมันจะเหลือจิเวลคัตเลตอ่ะน่าจะไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาคาถาไปเปลี่ยนครับแล้วก็ลุ้นเอาว่าจะออกมาเป็นอะไรครับรอบนี้ฮะเจอกับจักรนอตเหมือนกันนะครับอันนี้6ตัวส่วนด้านหลังครับเป็นตัว5บาทนะครับไฮเมดิงเกอร์กับเบลเวตแต่1ดาวอยู่นะฮะไอเทมเบลเวตก็ยังไม่ค่อยมีอะไรไฮเมดิงเกอร์ก็ป้อมแตกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะรอลุ้น Urgot ฮะ Urgot ต้องแทงแล้วจังหวะนี้และอาริสกิลโอ้โหกวาดไปเอท็อกเขามาหน้าบ้านฮะแล้วก็มีดากอนคอครับไม่ตายฮะเทคเทคกันเบดก็ฮิวให้เพื่อนได้ฮะนาซัตก็โคตรถึกเลยแนวหลังเราแตกหมดครับเหลือ Urgot สุดท้ายฮะ Urgot skill สร้างโล่ฮะเอท็อกดูดเลือดไม่ขึ้นครับเรียบร้อยฮะ โอเคครับไอเทมผมได้เลือกคู่สุดท้ายก็คืออยากได้ติฟโกฟนะเอาให้เอท็อกนะฮะจะได้มีไอเทมสักหน่อยครับแต่ก็ไปนู่นแล้วมีคนไปเอาปะน่ะว้าหายไป เอาโอ้โหเหลืออะไรดีอะไอโอดิกแล้วกัน ได้ลดต้านเวทสักหน่อยครับก็ให้อาลียิงได้แรงขึ้นนะฮะไปเวล9เลยแล้วกันครับแล้วก็ใส่เป็นเคซันเต้ฮะอันนี้ไม่ได้เชื่อมอะไรใส่มาเฉยๆแปะไปให้นาซัสทำนาซัสน่าจะยืนได้นานนะฮะมีผสานจักรนอตส่วนซิซิลอตก็มาเป็นตัวล่อนะฮะจะเปลี่ยนทิ้งก็ได้อยู่แต่เดี๋ยวขออีกสัก2รอบนะจะได้เปลี่ยนไอเทมที่ creep drop มาด้วยครับเผื่อได้ไอเทมอะไรที่มันไม่ดีอ่ะลองสุ่มกันหน่อยครับก็จะเจอตัวเคซันเต้เราที่2ตัวเลยนะฮะอ้าว2ดาวครับเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นไซออนแล้วฮะเอาไป stun นะครับแล้วก็มี2ล่างด้วยน่าจะคุ้มกว่าสำหรับ1ดาวถ้าเทียบกับเคซันเต้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันครับแล้วก็มีเอท็อกมาอีกตัวหนึ่งฮะ Urgot มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องคัดเลือกแล้วฮะดาเลียสไม่2สักทีถ้า2นี่ก็คือเดี๋ยวไปแทนเจ้าเซตก็ได้แต่ไม่รอแล้วฮะต้องการเงินอ่ะขาดเงินอีก2บาทฮะเดี๋ยวเลือกเป็นเซนน่าแล้วกันนะเซนน่าน่าจะไม่ได้เล่นนะได้โล่กับ damage ครับส่วนไลฟ์มันยังพอได้ซีซีมั้งแล้วแต่สนามนะฮะ ก็สนามวันนี้เป็นของ Bandle City สกิลไรส์เนี่ยมันจะดึงตัวจากในคลังของเราฮะลงไปในสนามนะครับ คล้ายๆกับซินด้าในเซตก่อนหน้านี้ฮะอ่ะนาซัตครับตัวที่2ฮะเลยก็เอาเฟย์มาตัวเวอร์วิกก็ยังไม่2ดาวนะครับ ตังหมดนะอยากได้เอาเฟย์จังเลย ต้องเลือกขายเลยครับ ก็เดี๋ยวขายตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ mana แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไลซ์นั่นแหละ ผมไม่มีไอเทมเร่ง mana เพราะว่าให้อารีไปละ ไซออนก็ตัวสำคัญครับ ตัว stun นะฮะท้ายเกมมันยังพอพลิกเกมได้ฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Shadow Isle ฮะ3ดาว 2 ตัวครับ มีเวียโก้กับมาวไคครับที่ขึ้น 3 ดาว ซึ่ง Shadow Isle นี่มาครบเลยครับ 5 ตัวฮะเซนน่า2ดาวแล้วนะฮะ โอ้โห โล่อย่างหนาเลยครับ ไหวไหมเนี่ย Urgot คือถ้า Urgot ไม่ตายมันก็ได้อยู่ แต่ Urgot เนี่ยโดนหอกคาริต้าเต็มตัวแล้วฮะ ยังไงครับ ตัวแตกไม่แตก ตัวแตกไม่แตก หรือจะฆ่าได้ก่อนครับ ยังไง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ้ยยังไม่ตายมีโล่มา เอ้ยเรียบร้อยฮะโอเค อย่างนี้ชนะครับ มาอีก2ตัวครับตัว5บาทเบลเวตกับไฮมิงเกอร์ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะอีก2ตัวนี้ช่างมันแล้วกันนะฮะตังมันเริ่มไม่มีแล้วมันต้องเลือก ลองดูไอเทมฮะไอเทมออกมาเป็นอะไรเอ่ยได้เปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ Bloodthirst ก็น่าสนใจฮะแต่เอท็อกก็ไม่2ดาวQuicksilver ก็ดีนะฮะชาวออสเตรเลียก็พลิกเกมได้ Blue Buff ก็เพิ่งจะมา งั้นเอาเป็นชาวออสเตรเลียแล้วกันนะฮะได้ไอเทมพลิกเกมท้ายเกมได้เพิ่ม max mana หรือว่า จริงๆก็อยากเปลี่ยนนะอาเฟมันตีเร็วอย่างเดียวอ่ะผมอยากได้อาเฟมันมี cri หรืออะไรที่มันดี damage สักหน่อยอ่ะขอไปเปลี่ยนหน่อย ปุ๊บ โอเคฮะอย่างน้อยได้ Last Whisper มาฮะได้เศษธนูมากับเซฟเฟอร์ก็จะเป็นลอยนะฮะได้ความเร็วมานิดนึงด้วยก็โอเคอยู่นะพอได้อยู่ครับถ้าเมื่อกี้เราหยิบ Quicksilver มาก็จะดีกว่านี้แต่ลอยมาก็ไม่เร็วนะฮะแล้วได้ Last Whisper มาได้เจาะเกราะขึ้นมานะครับทำให้ฆ่าได้ง่ายมากขึ้นครับรอบนี้ฮะเจอกับไอโอเนียฮะมี Deadeye แล้วเรายังมี Urgot ที่ยังแทงได้อยู่ครับคุ้มค่าเหลือเกิน เอ้ยเอาเฟ2ดาว2ตัวกับอีก1ตัวนี่จะ3ดาวผมขาดอีกแค่ตัวเดียวนะฮะผมมี champion duplicate อยู่นะฮะแล้วก็อาลีมาไซออนก็มีครับไซออนข้ามไปแล้วกันครับเดี๋ยวเอาแค่นี้แล้วกันตังไม่มีทำตัวเพิ่มแล้วครับ อาลี2ดาว2ตัวฮะอันนี้ก็คือจะขึ้น3ดาว <laughs> ก็คือขาดอีก2ตัวผมได้อาลี3ดาวแล้วนะครับ ไม่ตังไม่มีว่ะเสียดาย รอบนี้ครับเจอกับ Shadow Isle ฮะอันนี้คาริสต้า3ดาวแล้วนะครับเมื่อกี้ยังเกือบแตกตอนนี้3ดาวแล้วหัวน่าจะยากเลยถ้าเจาะเข้าไปไม่ถึงคาริสต้าแล้วลอยไม่โดนด้วยโอ้โหดูโล่แบบครึ่งหลอดอะเจาะยังไงก่อน อ่ะ skill อาริไปยังไม่เป็นอะไรเลยครับยังไม่รู้สึกอะไรเลยลำบากเลยฮะสู้ไม่ได้เลยครับโคตรถึกเลยฮะโล่มันเยอะมาก มีลุ้นอย่างเดียวก็คือเอาเฟ3ดาวหรือไม่ก็อาริฮะขึ้น3ดาวครับเอทอก2ดาวแล้วนะฮะข้ามไปต้องหาอาเฟฮะตอนนี้2ทีมสุดท้ายทีมผมกับทีมเมื่อกี้นี้นะฮะ เอ้ามาแล้วมาแล้วไป3ดาวดีกว่าอาเฟปะ โอเคฮะดีหน่อยไอเทมของอาเฟบีครบนะฮะไม่งั้น3ดาวมาแค่ตีเร็วมันอาจจะสู้ไม่ได้อะโล่มันเยอะมาก ที่เหลือก็ลอยให้ตรงครับต้องลอยให้ตรงนะไม่งั้นนี่แตกเร็วนะฮะแถวหน้า แล้วก็โอเคฮะลอยตรงอยู่รอลุ้นนะครับว่าจะเก็บไหวไหมฮะถ่วงเวลาคาริซ่าไปก่อนครับขอเก็บแนวหน้าก่อนจะได้ล้วงเข้าไปถึงแนวหลังได้ง่ายๆฮะแล้วก็โอเคครับเจาะง่ายขึ้นหน่อยฮะ3ดาว damage แบบพุ่งขึ้นมาฮะว่าน่าจะพอมีลุ้นนะคาริซ่าเก็บไม่ทันหรอกเยอะขนาดนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอเค ถ้า3ดาวเฟแล้วยังแพ้นะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แสดงว่าทีมแบบหนามากโล่ถึกมากฮะถ้า3ดาวเฟยังแพ้นะอ่ะเดี๋ยวไปเอาเป็นสัญลักษณ์จักรนอตแล้วกันนะฮะผมจะทำเป็นเคซันเต้เปิดสัญลักษณ์จักรนอตมาเราจะได้เอาจักตัวอื่นออก มีเป็นเบลเวตนะฮะ มาตัวหนึ่งตังไม่มีแล้วอ่ะคือถ้ามีเวลาเราก็ทำตัว5บาทขึ้นมาแทนเซตได้ครับแต่ตอนนี้ตังไม่มีเวลาก็ไม่มีเพราะว่าแต้มมันก็จะหมดกันละทั้งคู่เลยนะฮะนี่ครับตัว5บาทมาค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่าเราเวล9ด้วยแล้วก็ augment เรา3ช่องแรกเนี่ยมันเพิ่ม rate นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูจัดตัวกันหน่อยว่าลอยโดนหรือเปล่าสำคัญตรงนี้แหละครับถ้าเขาย้ายคือย้าย3ตัวนะมีธงเป็นตัวเชื่อมอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนไม่โดนปกติแล้วคือจะโดนย้ายหนีลอยไม่ค่อยจะโดนแล้วก็โอเคฮะยังลอยโดนอยู่นะครับเหมือนจะไม่ได้ย้ายอะไรเลยมั้งเนี่ยหรือว่าเขาไม่เห็นว่าผมแอบดู <laughs> อ่ะเคซันเต้ครับถึกขึ้นมานะฮะจากภาษานจักรนอตครับ Aphelios ก็คือจะตีฟรีเลยนะครับปาไกลๆตีฟรีๆฮะไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะและเคซันเต้ตอนนี้ก็ทำ skill ได้บ่อยขึ้นครับเพราะว่าตายยากขึ้นงัดคาริต้าไปออกไปฮะเตะออกไป ชนะไป โอเคครับวันนี้อยู่กันกับทีมจักรนอตแทงนะฮะแล้วก็มีเดดไอขั้นหนึ่งนะครับ Urgot Juggernaut ไม่เร็วเลยนะครับไม่เร็วเลยและเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นด้วยครับผมว่าถ้ามีโอกาสได้3ดาวและได้ mod ดีๆแบบนี้ได้ augment ที่แบบว่าเสริม damage ให้ Urgot เนี่ยผมว่าน่าจะแบกได้นะฮะสู้ได้และ3ดาวน่าจะง่ายด้วยเพราะว่าคนเล่นน้อยมากแต่วันนี้ Aphelios เข้ามือผมมากเหมือนกัน <laughs> ท้ายเกมคือมาบ่อยมากครับทำให้3ดาวได้ง่ายกว่า Urgot ซะอย่างนั้นนะฮะ Urgot ยังไม่2ดาว2ตัวเลยทั้งที่อัลเฟเนี่ยวันนี้มีคนเล่นเยอะนะครับก็เกมใช้ดวงกันแหละ อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ